สวัสดีค่ะอยู่กับฝนที่ช่อง Smile Dog Home นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับ น้องชิบะหนึ่งตัว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงน้องชิบะที่เป็นหมาประจำชาติของญี่ปุ่น มาทำความรู้จักกับน้องชิบะ อินุกันนะคะ น้องชิบะเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเก่าแก่ที่มีมานานมากแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงน้องชิบะเนี่ยก็จะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นทันทีเลยใช่ไหมคะ มันจะรู้สึกถึงกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนั่นเอง บวกกับบางคนนะคะ ตั้งชื่อเป็นแบบชื่อญี่ปุ่น ข้างหลังฝนนี้นะคะ จะเป็นน้องสุนัขที่เป็นลูกค้าประจำของฝนด้วย มีความเป็นชื่อญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับชิบะนะคะ ลักษณะน้องชิบะนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กถึงปานกลางนั่นเองนะคะ มีความกระทัดรัดพอสมควรเลยนะ สามารถพกไปไหนได้นะคะ เอาไปไหนออกนอกบ้านได้สบายมากเลยนะคะ ก็มีความไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก ก็คือกลางๆนั่นเองนะคะ ในเพศผู้นะคะ ก็จะมีความสูงประมาณไซส์มาตรฐานเนี่ยสามสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ส่วนในเพศเมียเนี่ยก็มาตรฐานก็คือ สามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ สุนัขสายพันธุ์นี้นะคะ เคยเกือบจะสูญพันธุ์มาแล้ว สอง ครั้งเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็คือแบบเกิดการแบบเสียชีวิตไปหลายตัวเนื่องจากโดนระเบิดด้วยเนาะ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงของโรคไข้หัดสุนัขระบาดนะ แต่ว่ายังรอดมาได้ถึงทุกวันนี้นะ เพราะว่ามีคนนำสายพันธุ์มาพัฒนานะคะ โครงหน้าของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆสุนัขจิ้งจอกนะคะ มีขนที่หนาสองชั้นนะคะ ขนข้างในก็จะนุ่มนะคะ ส่วนขนข้างนอกเนี่ยก็จะยาวตรงแล้วก็แข็งนะคะ แต่ว่าลักษณะขนไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็คือถือว่าดูแลง่ายอยู่นะในน้องชิบะเนี่ยก็จะมีสีดำนะคะ สีน้ำตาลแดงนะ น้องสุนัขเนี่ยก็เป็นสีแดงนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีงานะคะ หรือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นสีโกมะนั่นเอง สีโกมะเนี่ยก็คือเหมือนสีงาดำนะคะ ขนข้างในจะเป็นสีแดง ส่วนขนข้างนอกจะเป็นสีดำก็คือเป็นการผสมระหว่างสีแดงกับสีดำนั่นเองนะคะ สีนี้เนี่ยถ้าไปดูในฟาร์มนะคะ ถ้ามี marking ที่สวยแล้วก็แบบสายประกวดเนี่ยก็จะค่อนข้างแพงนะคะ ใบหูของน้องชิบะเนี่ยก็จะมีเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ส่วนใบหน้าเนี่ยก็จะไม่ยาวแหลมจนเกินไปนะคะ จะมีแก้มนะคะ ความน่ารักของเขาก็คือจะมีแก้มด้วยนะ จริงๆแล้วนะคะก็จะมีชิบะอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่ามาเมะชิบะนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ย่อยของชิบะนะคะ มาอีกทอดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีต้นกำเนิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัดมากกว่า ส่วนสูงเนี่ยสามสิบสี่เซน เรียกได้ว่าสองสายพันธุ์นี้นะคะ ก็สามารถเลี้ยงคู่กันได้เลย เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ลักษณะต่างๆก็คล้ายๆกันเลยค่ะ เขาเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยชอบการถูกควบคุมเท่าไหร่นะคะ ชอบอิสระนะคะ รักอิสระ ในหมาบางตัวเนี่ยจะไม่ชอบใช้สายจูงก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในน้องหมาชิบะเนี่ยทุกคนควรจะฝึกการใช้สายจูง หรือฝึกการควบคุมเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาคุ้นชินกับการใช้สายจูงนะคะ แล้วก็เราควรจะฝึกเขาเข้าสังคมตั้งแต่เด็ก ๆนะคะ เพราะว่าในบางตัวนะคะไม่ถูกฝึกเข้าสังคมนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวได้นะคะ ก็คือจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับฝนทั่วไปที่ฝนเห็นนะคะ ก็จะมีนิสัยที่ดีน่ารักอยู่แล้วเนาะ เราก็จะเห็นตามคาเฟ่กันเยอะแยะนะคะ ถ้าใครไปคาเฟ่ชิบะเนี่ยก็จะหลงรักชิบะได้เลย น้องหมาสายพันธุ์ชิบะนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีความรู้ก่อนเลี้ยงนะคะ มีพื้นฐานในการเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วบ้างนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยเลี้ยงสุนัขเลย แล้วก็อยากมาเลี้ยงชิบะเป็นตัวแรกนะคะฝนแนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลนิสัยข้อแรกเลยนะคะ ที่ควรรู้นะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นสุนัขที่ฉลาด แต่ก็มีความแอบดื้อนิดนึง หรือว่าจะเรียกว่าอินดี้ก็ได้ เพราะว่าแบบว่าเวลาเรียกชื่อแล้วจะไม่ค่อยมานะคะ ถ้าไม่อยากมาฉันก็ไม่มา เออ แต่ถ้าอยากมาก็จะมาเองอะไรแบบนี้ก็จะมีความอินดี้นิดนึงแอบดื้อนิดๆนะคะ ผู้เลี้ยงควรที่จะมีเวลาพาเขาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังงานในตัวเขานะคะ แล้วก็จะทำให้เขานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ การอาบน้ำก็ปกติเลยนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยนะคะ แล้วก็การหวีขนแปรงขนเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าขนน้องชิบะก็ไม่ได้แบบดูแลยากอะไรนะ เรื่องของอาหารเนี่ยชิบะต้องการอาหารที่มีคุณภาพสูงนะคะฝนก็อยากให้เน้นไปทางอาหารที่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงพวกแป้งสาลี่ข้าวสาลี่ข้าวโพดถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสภาพอากาศในการเลี้ยงดูของเขานั่นเองชิบะเนี่ยก็เป็นน้องหมาที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาก่อนนะคะ แล้วในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความเย็นนะคะ แต่ไม่ได้จะบอกว่าไม่สามารถอยู่เมืองไทยได้นะคะ จริงๆอยู่เมืองไทยได้นะคะ อยู่ในสภาพอากาศปกติก็เลี้ยงได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากเลี้ยงประกวด แล้วก็อยากมีขนที่นุ่มฟูนะคะฝนแนะนำให้เลี้ยงเป็นห้องแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็แปรงขนทุกวันนะคะ และยิ่งช่วงผลัดขนเนี่ยเขาจะแบบแปรงหนักมากเลยนะคะ ก็คือช่วยให้ขนผลัดเร็วๆ แล้วก็ช่วยให้ขนที่ขึ้นใหม่มาเนี่ยฟูสวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทริคเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ ที่ทางฟาร์มเนี่ยได้แนะนำกับเรามานะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ขอเสริมนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ การเลี้ยงนะคะ ก็ไม่ควรที่จะ spoil เขามากจนเกินไป จะตามใจเขามากจนเกินไป ถ้าสมมติว่าเขาไม่กินอาหาร โอ๊ยฉันก็จะให้ขนมเยอะหน่อย คือเหมือนเขาจะเป็นสุนัขที่กินยากอยู่แล้ว แล้วก็เลือกกินอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราให้ขนมเขาเยอะเกินไป ปริมาณที่เยอะเกินไป แล้วเขาก็จะไม่อยากกินอาหารเม็ดอีกเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะแบบกินยากมาก แล้วก็จะเป็นปัญหากลุ้มใจของทุกคน ส่วนใหญ่ที่ฟาร์มเนี่ยเขาจะให้กินเฉพาะอาหารเม็ดไปเลยนะคะ ก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการ spoil อะไรมากมาย บางฟาร์มที่ดีๆหน่อยนะคะเขาก็จะแนะนำการเลี้ยงเบื้องต้นมาให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ควรจะมาศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือควรจะมีความรู้ก่อนเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถเลี้ยงได้ปกติทิ้งขว้างทั่วไปได้นะ หมาชิบะนะคะ จะบอกว่าเป็นน้องหมาที่พลังงานสูงกระตือรือร้นนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดจะเลี้ยงแล้วก็ให้นอนอยู่บ้านเฉยๆ อยู่ในบ้านนิ่งๆ อะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับพันธุ์นี้เท่าไหร่นะคะ มันจะเหมาะกับ เจ้าของที่ชอบทำกิจกรรมว่าชอบพาน้องหมาไปเที่ยวหรือมีความสุขมากกับการพาน้องหมาออกไปข้างนอก และน้องหมาเองนะคะ ถ้าเป็นพันธุ์ชิบะเนี่ยก็จะมีความสุขมากๆนะคะ สามารถมีไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาได้ เป็นเพื่อนคู่ใจได้ เป็นเพื่อนที่จะแบบพาไปไหนมาไหนได้สบายมากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องขนเรื่องอะไรภายนอกก็ดูแลง่ายนะคะโรคประจำสายพันธุ์ก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็นิดหน่อยทำได้มันเต็มใจเลยสิลูก ถ้าใครที่มั่นใจว่าโอเค ที่ฝนพูดมาทุกข้อมันใช่มาก มันตรงกับชีวิต มันตรงกับไลฟ์สไตล์ ฉันต้องเป็นเจ้าของ ฉันต้องซื้อ ฉันต้องมี อันนี้ก็คือไปเลี้ยงได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลน้องชิบะอินุนะคะ ที่เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับน้องชิบะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะฝนขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย